สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่1092มีชื่อตอนว่าเหตุการณ์ของจอป่าเถื่อนที่แมริจัว โดยที่หน้าปกตอนนั้นก็จะเป็นหน้าปกตามมุมขอที่จินเบเนี่ยกำลังว่ายน้ำอยู่กับเหล่าปลาในท้องทะเล และเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่แมริจัว ซึ่งในตอนนั้นก็จะได้เห็นว่าคุมะเขานั้นกำลังอาละวาดอยู่ที่นั่นเหล่าทหารยามนั้นก็เลยเข้ามาจัดการแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคุมะนั้นก็ได้บีบอัดอากาศและก็ระเบิดพื้นที่แถวนั้นจนมันราบเป็นหน้ากองซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าเผ่ามังกรฟ้าบางส่วนเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดในครั้งนั้น และจากการก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้ของคุมะมันก็เลยทำให้ไคนูนั้นต้องลงมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองซึ่งเขานั้นพูดขึ้นมานะว่าแกมาทำอะไรที่นี่คุมะพร้อมกับคิดในใจนะว่าจะสร้างตุ๊กตาไร้จิตใจเหมือนกับคุมะไว้ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวทำไม และหลังจากนั้นการต่อสู้ของทั้งสองนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งอาคาอินูนั้นก็ได้ใช้หมัดลาวานั้นโจมตีคุมะจนใบหน้าของเขานั้นแหว่งเหมือนกับเหตุการณ์ของหนวดขาวในสงครามมารินฟอร์ดคุมะเมื่อได้รับความเสียหายนั้นก็เลยพยายามวิ่งหนีแต่ว่าคาอินูก็ได้ใช้ลาวานั้นโจมตีไปที่เท้าของคุมะแต่ว่าคุมะนั้นก็สามารถวาร์ปหนีได้ทันอาคาอินูนั้นก็เลยทำได้แต่ยืนมองและคิดถึงอดีตในตอนที่เขานั้นเจอบอนนี่ก่อนหน้านี้นะว่าเขาเนี่ยเคยพูดกับบอนนี่นะว่าคุมะเจ้านั้นเต็มใจจะดัดแปลงร่างกายด้วยตัวเอง แต่ภาพกลับมาที่การต่อสู้ที่เอ็กเฮดในตอนนั้นการต่อสู้นั้นยังดำเนินต่อไปส่วนลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็ได้กลายร่างเป็นร่างเกียร์ 4 สแน็คแมนและปล่อยหมัดของเขานั้นใส่คิซารุอย่างไม่ยั้ง ซึ่งคิซารุในตอนนั้นก็ตั้งรับด้วยการที่เขาเนี่ยใช้ฝ่ามือที่มีลำแสงแล้วก็ป้องกันการโจมตีเอาไว้ แต่ว่าจู่ๆคิซารุนั้นก็ได้หายไปลูฟี่เนี่ยก็เลยมองออกไปและเห็นนะว่าคิซารุเขานั้นอยู่บนท้องฟ้าที่ไกลออกไปและหลังจากนั้นเนี่ยเขานั้นก็พูดออกมานะว่าความเร็วเท่ากับความแรงและหลังจากนั้นคิซารุเขานั้นก็ได้ใช้ความเร็วแสงนั้นพุ่งเข้ามาใส่ลูฟี่พร้อมกับเตะลูฟี่ในร่างสเน็กแมนกระเด็นไปด้วยความเร็วจนโดนเวก้าฟอร์01และด้วยความแรงนั้นก็ทำให้เวก้าฟอร์01เนี่ยตัวขาดครึ่งด้วยการโจมตีในครั้งนั้น ซึ่งคิซารุนั้นก็จำได้นะเวก้าพังเนี่ยเคยเอาเวก้าฟอร์01มาให้เขาดู และหลังจากที่เวก้าฟอร์01นั้นตัวขาดครึ่งพวกของแฟรงกี้แล้วก็เรือซันนี่เนี่ยก็ได้ร่วงลงมาแต่ว่าโชคดีนะฮะที่บนพื้นนั้นเป็นก้อนเมฆเหมือนก่อนท้องฟ้ามันก็เลยทำให้พวกเขานั้นไม่ได้รับความเสียหายสักเท่าไหร่ บอนนี่ไม่เห็นคิซารุก็เลยเข้าโจมตีทันทีแต่ว่าคิซารุก็ได้เตะบอนนี่จนกระเด็นจนเธอนั้นไม่โดนบาเรียจนทำให้เกิดการระเบิดพร้อมกับการที่คิซารุนั้นบอกนะว่าโตขึ้นมากเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าบังคับให้ฉันทำร้ายคนที่รู้จักไปมากกว่านี้เลย แฟรงกี้ไม่เห็นแบบนั้นก็เลยจะโจมตีแต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นเนี่ยคิซารุนั้นก็ได้หายตัวไป แฟรงกี้นั้นก็เลยรายงานเรื่องราวพวกนี้กับอุซป และในตอนที่อุซปนั้นกำลังบอกเวกาพังเนี่ยจู่ๆคิซารุนั้นก็ได้ปรากฏตัวด้วยความเร็วแสงต่อหน้าของพวกเขาแต่ว่ายังไม่ทันจะทำลายจู่ๆลูฟี่ในร่างเกียร์5เขานั้นก็ได้ขยายร่างยักษ์และใช้มือนั้นจับตัวคิซารุไว้ซึ่งเหล่าคนที่อยู่ที่นั่นก็ต่างตกใจและก็ตาถลน และในฉากสุดท้ายก็จะได้เห็นนะว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณเนี่ยจู่ๆดวงตาของมันนั้นก็มีไฟขึ้นมาและหลังจากนั้นเนื้อหาสปอยในตอนนี้ก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ